กลับมาถึงบ้านข้าวของระเนระนาดเต็มบ้านเลย ลืมถ่ายตอนบ่ทันได้เก็บ อันนี้เก็บของแล้วแล้ว บ้านเพื่อนๆตกคือกันบ่ อันนี้ตกก็ตกแฮงแป๊บหนึ่ง ตกสวดมาแล้ว แต่ว่าลมมาแบบจู่โจม ฟลืดมาแล้วก็ฟืดไป ฟอยล์เฮามีแต่อันกิ้วๆเนาะ อันนี้ง่ายไปใส่หมด สิได้ซื้อใหม่อยู่ ไม้กวาดทางมะพร้าว เหลือแต่กวาดค่ะ เก็บของเรียบร้อยแล้ว ป๊าด แบบเก้าอี้ปลิวไปอยู่แบบอีกมุมหนึ่งของบ้านเลย ข้าวของหลังบ้านนี่ระเนระนาด กำลังสิกวาด เก็บของเพิ่งเสร็จ แต่ว่าทุ่งนาก็สบายตาเย็น คือสิเย็นอยู่ดอก บัดนี้หญ้าก็สิขึ้นอยู่ดอก งัวผู้เพิ่นมาเลี้ยงหลังบ้านก็สิพอได้มีหญ้าเล็มแหน่ ก็ฮ้อนคักฮ้อนแหน่ ฮ้อนโพดฮ้อนเหลือ ที่นี่ตำบลพังงู อำเภอหนองหาน อุดรธานี บ้านเพื่อนๆเป็นจั่งใดค่ะ ฝนตกคือกันบ่มื้อนี้ บ้านลมแฮงเลย ลมแฮงคัก อันคือคลิปที่ลงไปก่อนหน้านี้นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศตอนเย็นก็เลย อากาศเย็นสบายเลยบัดทีนี้ แต่ว่าก็บ่อยากให้ลมเนาะ อยากให้ตกซื่อๆ ตกโลด ตกแฮงๆก็ตกโลด แต่ว่าอย่าลมจั่งซี้นะ คุณสามีเพิ่งมาก็เลยมากวาดซอย ตกใจอยู่เด้ค่ะ ตอนอยู่เฮือนนั่น แม่ก็ได้เห็นมันลมคักเลยก็คิดนำเฮือนเจ้าของอยู่ เฮือนนั่นอยู่ติดท่งเนาะ ก็เบิ่งอยู่ติดท่ง เวลาลมมามันก็สิรับเป็นหลังแรกเนาะ ตอนนี้ 6 โมง 45 แล้วค่ะ แต่ว่าเปิดแฟลชซื่อๆ มันก็เลยเป็นบ่มืด แต่ว่าเห็นนั่นคุณสามีมาแต่ทางบ้านคอนสาย เพิ่นว่าอยู่บ้านพังงูบ่ค่อยลมว่าซั่น อันเขามาฮอดเฮือนนกก็เป็นแบบเหมือนแตกรังเลยดิ ฮ้องกระจุกกระจิกเลย มันลมคักหลาย จักสิเป็นแนวใด
ยามมันสิเข้าฮังพอดี มันลมเนาะ